มิน มือมาร
กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมชาว YouTube Channel มินมือมาร ธวัชชัยใจแอน วันนี้ผมมีของดี วันนี้ไม่ได้มีให้มาชมอย่างเดียวนะครับพี่ วันนี้มีแบ่งปัน วันนี้มีแบ่งปัน ศิษย์สายตรงหลวงปู่ทิมมาเลย หลวงปู่ทิม หลวงปู่ทิมมาเลยครับ เซียนภูผาครับ แนะนำหน่อยครับ
สวัสดีครับพี่ๆ มารับชมกันครับ อันนี้เขาเรียกว่าสิงห์ยกขานะครับ กระไหล่ทอง สร้างปลายปี 1718 นะครับ แท้ทันหลวงปู่แน่นอนนะครับ หลวงปู่สร้างแจกในพิธีคนมาช่วยงานนะครับ เนี่ย คือที่เขาเลี่ยมเนี่ยเลี่ยมตามสีวันเกิดนะพี่ มันจะมี
อ๋อก็คือแบบว่าเลี่ยมเดิมจากวัดเลยนะครับ อันนี้
ใช่ใช่มันจะมีทุกสีเลยพี่สีฟ้า
ใช่ก็คือใครเกิดวันไหนก็วันนั้นเลย
ใครเกิดวันไหนก็วันนั้นเลย
ของผมก็มีอยู่องค์หนึ่งนะครับ สีชมพู ผมเกิดวันอังคาร
สิงห์ยกขาไม่ต้องดูอะไรเลยนะพี่ดูง่ายเลยพี่ดูเลี่ยมเดิมเลยเลี่ยมพี่จำเลี่ยมเนี่ยอย่างเงี้ยพี่จำเลี่ยมเดิมอย่างนี้ไว้อะอย่างเงี้ยครับ แล้ว
สำหรับสิงห์องค์นี้นะครับ เดี๋ยวส่องให้ดูก่อน เดี๋ยวผมส่องให้ดูก่อน
แล้วพี่ดูสินนะ
ก่อนที่ผมจะเปิดราคาให้พี่ฟังอ่ะ เดี๋ยวผมส่องให้ดูก่อน
พี่ดูสินคมนะพี่
คมชัดนะพี่นะ
เนี่ย
ถ้าเก๊เนี่ย
ล่ำๆเลยพี่
คืนเงินเต็มนะครับ
ใช่ครับถ้าเก๊ฝันแค่เอาเป็นว่าแค่ฝันว่าเก๊ผมก็คืนแล้วพี่
โอ้แค่ฝันก็คืนแล้วเหรอ โอ้โห เอ็งผมขอฝันเลยได้ไหมเนี่ย
โอ้โหไม่ได้อันนี้แท้ทันประกัน
ผมฝันง่ายนะเนี่ย องค์นี้เราขอเปิดราคาไว้ที่ 1,000 บาทรวมส่งนะครับท่านพี่ทุกคน
อย่างเงี้ย
1,000 บาทนะครับ ฟังชัดๆนะครับ สิงห์ยกขาหลวงปู่ทิมนะครับ ปีอะไรนะครับ
1718 ละ
ปี 17 ประมาณปี 1718 นะครับ เราขอเสนอขายในราคาที่ 1,000 บาทนะครับ พี่ฟังให้ชัดๆฮะ 1,000 บาทรวมส่งนะครับ สนใจคอมเมนต์มานะครับครับเชิญองค์ต่อไปเลยครับ
นะ แท้ทันหลวงปู่แน่นอนครับพี่
แท้ทันนะครับ องค์นี้รับประกันแท้ด้วย
มาองค์ต่อไปพี่เพราะว่าพระเนี่ยสิงห์เนี่ยจะมาคู่กับนางกวักนะพี่เอาจริงๆอ่ะ
สิงห์มาคู่กับนางกวัก
สิงห์เขาจะจับมาคู่นางกวัก
ต่อไปมาชมนางกวักก่อนเลย
มาชมนางกวักก่อนพี่
เผื่อพี่เขาอยากปิดทั้งสิงห์ทั้งนางกวัก
อันนี้นางกวักนะครับเอา800นะพี่ประกันแท้อันนี้คนเกิดสีฟู
แอบเลี่ยมเดิมด้วยพี่เป็นไงอ่ะ
สีฟูนี่นะวันอังคารเนาะ
เป็นไงอ่ะพี่แค่เลี่ยมก็ดูรู้แล้วนะครับผม
เนี่ยเลี่ยมจากวัดเลยพี่เนี่ยพี่ดูก็รู้แล้วดูสินดูนางกวักดูง่ายครับพี่
ดูมือครับพี่ดูมือนางกวักครับพี่พี่ดูสบายครับพี่ดูครับ
ดูง่าย ดูง่ายครับ กรอบมันขุ่นตามกาลเวลา
ใช่ครับ อันนี้ผมประกันให้นะครับ ประกันให้เลยว่าแท้แน่นอนนะครับ อันนี้
แน่นอน
ทันด้วยครับ ประมาณปี 1718 นะครับ หลวงปู่ทิม
พระหลวงปู่สร้างปี17แต่ว่าออกแจกจ่ายให้ประชาชนใช้ปี18
อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะครับ
เขาปลุกเสกเสร็จก็18แจกจ่ายพอดี
อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะครับ งั้นเรามาพูดกันเรื่องราคาก่อนเลยนะครับเซียนโก้นางกวัก
เอา
องค์นี้เอาราคา สงวนราคาอยู่ที่800 บาทนะครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ เลี่ยมเดิมจากวัดนะครับ ราคา800 บาทนะครับ พี่ฟังอีกครั้งนะครับ ราคา800 บาทนะครับ ถ้าพี่ท่านใดสนใจคอมเมนต์เข้ามาใต้คอมเมนต์แล้วเดี๋ยวผมทักหาแล้วก็แอดไลน์มาคุยกันนะครับพี่
สวย
หรือว่าถ้าพี่สนใจทั้งสิงห์ไหนสิงห์เอามาคู่กันเลย ทั้งสิงห์แล้วก็นางกวักคู่กันเนี่ย ผมมีราคาพิเศษให้ 1,500 บาทเท่านั้นพี่
ยกคู่1,500
คุ้ม
ไม่มี
รับประกันแท้
มีที่ผม
ถ้าเก๊พี่เอามาคืนผมได้เลยนะครับผม เอาละครับ ต่อไปลำดับต่อไป เราจะมาดูพระสังกัจจายกันนะครับ
พี่สังกัจจาย อันนี้ก็
หลวงปู่ทิมใช่ไหมครับเนี่ย
18นะพี่หลวงปู่ทิมเหมือนกันครับ
โอ้ โอ้โห
ดูเม็ด
โอ้
ดูเม็ดพระศกนี่จำใบหน้าท่านดูง่ายพี่สังกัจจายดูง่ายกระไหลทอง
สวยจริงครับ
เนี่ยพี่ดูที่ฐานเนี่ยจะมีเหมือนเส้นซ้อนสองเส้น มีเกือบทุกองค์นะพี่
โอ้โห
เพราะเกิดจากการหล่อนะพี่
จริง ๆ มีอีกองค์หนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ทันแล้วครับไปแล้วนะครับผม
ใช่ปิดไปแล้วหนึ่ง
ใช่ครับ
แบ่งกัน
ซื้อดีด้วยนะครับ
สิ่งไปแล้วหนึ่งองค์นี้สงวนราคาที่เท่าไหร่
องค์นี้
800
องค์นี้ปีไหนครับเซียน
เหมือนกัน
ปี 1718 เหมือนกันนะครับ องค์นี้สงวนราคาอยู่ที่ฟังดีๆนะครับ พี่พระสังกัจจายหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ ปี 18 ขอเสนอเปิดราคาที่ 800 บาทนะครับ อีกครั้งนะครับพี่ราคา 800 บาทรวมส่งนะครับ พี่ 800 บาทแท้แน่นอน ฝันว่าเก๊พี่เอามาคืนได้เลยนะครับ แท้แน่นอน หรือใครอยากจะเหมาสามองค์ ใครอยากจะเหมาสามองค์ ยังไงดี พี่เอามาวางสามองค์โชว์หน่อยเร็ว
ราคาไหมสามองค์ยกเท่าไหร่
ยกสามองค์เท่าไหร่ดีสามองค์เอา2,000ครับพี่
สามองค์2,000
โอ้โหพี่ หาที่ไหนไม่ได้แล้วสามองค์2,000พี่
พี่ผมบอกให้นะ เอาแค่นี้นะ1,000แล้ว
เนี่ยโอ้โหองค์แรกก็1,000แล้ว
หา1,000แล้ว
อีกสององค์นี่องค์ละ800อุ้ย
นางกวัก
พี่ได้
นางกวักก็1,000แล้ว
พี่คุ้ม พี่คุ้มจริง เชื่อผม
นี่ก็700-800แล้วพี่ แล้วเนี่ยสามองค์เนี่ย1,000
เอาละครับ ทีนี้เราก็ขอ
ไอ้ยสามองค์2,000
สามองค์2,000นะครับพี่ครับ ทีนี้ถ้าพี่ท่านใดสนใจ หรือว่าดูแล้วชอบคือผมเนี่ย ประกันให้อยู่แล้วว่าแท้ทันแน่นอนครับ มีในหนังสือนะครับ ก็คือถ้าพี่ไม่ชอบใจหรือพี่มองว่าเก๊หรือว่ายังไงเนี่ย ผมการันตี
ยินดี
ยินดีคืนเงินให้นะครับผม แต่ว่าเราจะต้องหักเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าพระเราแท้ แต่ว่าถ้าท่านไม่พอใจหรือว่าท่านมองว่ามันเก๊เราคืนเต็มนะครับ ถ้าเก๊จริง ๆ คืนเต็มนะครับ ขอบคุณครับสำหรับที่เข้ามาชมรายการของเรา ถ้าสนใจก็แอดไลน์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
มินมือมาร